พุทธสาวกสาวิกา เรื่องพระมหากัสสปะ ตอนที่หนึ่ง
พระมหากัสสปะเถระ ผู้เป็นเลิศด้านธุดงควัตร ตอนที่หนึ่ง ความปรารถนาทั้งมวลของเรา จะกลายเป็นจริงได้ ต้องอาศัยบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากให้มีอยากให้เป็นนั้น ลำพังการสวดอ้อนวอนอย่างเดียว ไม่สามารถช่วยให้ความปรารถนาของเราสำเร็จได้ ต้องประกอบเหตุคือทำบุญ เพราะบุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกอย่าง ผลบุญที่ได้ทำไว้อย่างดีแล้วในอดีต จะส่งผลเป็นความสุขในปัจจุบัน เมื่ออยากให้ชีวิตในอนาคตของเราสดใส มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย ก็ต้องสั่งสมบุญในปัจจุบันไว้ให้มากๆ เมื่อทำบุญแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตควบคู่ไปด้วย แล้วความปรารถนาของเราก็จะสมหวัง ดังเรื่องราวการสร้างบารมีของพระมหากัสสปะเถระ ผู้ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุสงฆ์ทุกรูป ในด้านถือธุดงควัตร ซึ่งท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้เมื่อแสนกัปที่แล้ว และตลอดระยะเวลายาวนานนับแสนกัปนี้เอง ท่านได้ทุ่มเทสร้างบุญทุกอย่าง จนกระทั่งความปรารถนานั้นได้กลายเป็นจริงในภพชาติสุดท้าย ย้อนไปเมื่อ100,000 กัปที่ผ่านมา ครั้งนั้นตรงกับกาลสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ มีกุดุมพีท่านหนึ่งชื่อเวเทหะ เป็นเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากถึง80 โกฏ อาศัยอยู่ในเมืองหงสาวดี กุดุมพีท่านนี้เป็นอุบาสกผู้นับถือพระพุทธศาสนา ทุกๆวันท่านจะไปวัดเพื่อทำบุญถวายภัตตาหาร และฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง พระศาสดาทรงตั้งพระสาวกรูปที่สามชื่อ มหานิสภัทเถระ ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ คือเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านถือธุดงควัตร อุบาสกเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้ทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมากถึง 6,800,000 รูป ไปฉันภัตตาหารที่เรือนของตนในวันพรุ่งนี้ เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึง อุบาสกได้ถวายมหาทานแด่พระพุทธองค์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ขณะนั้นเอง พระมหานิสภเถระก็ได้เดินบิณฑบาตผ่านมายังเรือนของอุบาสกพอดี อุบาสกเห็นเข้าจึงลุกไปนิมนต์ให้ท่านเข้ามาฉันภัตตาหารในเรือนร่วมกับพระบรมศาสดา และเหล่าภิกษุสงฆ์ แต่พระเถระเป็นผู้ถือธุดงควัตรข้อบิณฑบาตเป็นปกติ ฉะนั้นท่านจึงตอบปฏิเสธอุบาสก และเมื่อท่านได้รับอาหารแล้วก็ออกเดินจากไป ฝ่ายอุบาสกเวเทหะ ส่งพระเถระไปแล้ว ก็เกิดความสงสัยใคร่รู้ จึงเข้าไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงพระเถระรูปนั้น พระพุทธเจ้าทรงต้องการสรรเสริญคุณการถือธุดงค์ของพระมหานิสภเถระ จึงได้ตรัสไปว่า ดูก่อนอุบาสก พวกเรานั่งคอยรับภัตตาหารอยู่ในบ้าน แต่ภิกษุนั้นมักเที่ยวบิณฑบาตเป็นปกติ พวกเราอยู่เสนาสนะใกล้บ้าน ส่วนภิกษุนั้นอยู่เฉพาะในป่าเท่านั้น พวกเราอยู่ในที่มุงบัง แต่ภิกษุนั้นอยู่เฉพาะกลางแจ้งเท่านั้น จากนั้นพระองค์ก็พรรณนาคุณของพระมหานิสภเถระให้อุบาสกได้ฟัง ฝ่ายอุบาสกเวเทหะฟังแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในพระมหานิสภเถระมากยิ่งขึ้นไปอีก ปรารถนาอยากจะเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งอย่างท่านบ้าง ด้วยเหตุนี้ เวเทหะอุบาสกจึงได้ทุ่มเทสร้างบุญอย่างสุดกำลังความสามารถ ด้วยการทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเป็นเวลาต่อเนื่องกันถึง7 วัน ในวันที่7ท่านยังได้ถวายผ้าไตรจีวรเนื้อดีแด่ภิกษุสงฆ์ทุกรูป มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยบุญในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เขาได้เป็นภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านถือธุดงควัตรเช่นเดียวกับพระนิสภเถระ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลเบื้องหน้าด้วยเถิด พระบรมศาสดาทรงตรวจดูด้วยพุทธญาณก็รู้ว่า ด้วยบุญที่อุบาสกได้สร้างไว้ จะทำให้อุบาสกได้สมความปรารถนา จึงตรัสพยากรณ์ว่า ท่านปรารถนาตำแหน่งอันเลิศใดในอนาคตกาล นับจากกัปนี้ไปอีกแสนกัปข้างหน้า จะมีพระพุทธเจ้านามว่าโคดมเสด็จอุบัติขึ้น ท่านจักเป็นพระสาวกองค์ที่สามของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น และมีนามว่า มหากัสสปะเถระ เป็นผู้ทรงธุดงควัตรเหนือภิกษุทั้งปวง ดังที่ตั้งใจไว้ อุบาสกได้ฟังดังนั้นก็ปีติยินดียิ่งนัก ประหนึ่งว่าจะได้ตำแหน่งอันเลิศในวันพรุ่งนี้ทีเดียว นับแต่นั้นมาท่านก็ตั้งใจสร้างบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งทำทาน รักษาศีล บำเพ็ญบุญญกิริยาวัตถุ10เรื่อยมา ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ท่านได้ชักชวนมหาชน ช่วยกันสร้างมหาสุวรรณเจดีย์สูง100 ศอก สร้างปราสาท150 ศอกสูงจรดท้องฟ้า เพื่อบูชาพระคุณอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า เจดีย์ทองนั้นรุ่งเรืองสว่างไสว ราวกับกองไฟที่ลุกโพลงอยู่ตลอดเวลา ด้วยอานุภาพบุญที่เวเทหะอุบาสกสั่งสมไว้ตลอดชีวิต เมื่อละโลกไปแล้ว อุบาสกได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เวียนว่ายตายเกิดวนเวียนอยู่แต่ในสุคติภูมิ คือเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์เท่านั้น ไม่พลัดไปเกิดในอบายภูมิเลย กระทั่งวันเวลาผ่านไป100,000 กัป มาถึงภพชาติสุดท้ายนี้ ท่านได้มาเกิดในท้องภรรยาหลวงของกบิลพราหมณ์ ซึ่งเป็นตระกูลพราหมณ์ที่ร่ำรวยมาก เป็นที่เคารพนับถือของพราหมณ์ทั้งหลายในหมู่บ้านของพวกพราหมณ์ ชื่อมหาติฏฐะ ในแคว้นมคธ บิดามารดาตั้งชื่อให้ว่า ปิปผลิมานพ เมื่อปิปผลิมานพอายุ 20 ปี เขากลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ท่วงท่าองอาจสง่างาม บิดามารดาจึงปรารถนาให้ปิปผลิแต่งงานมีครอบครัว แต่ปิปผลิมานพนั้นไม่ปรารถนาที่จะครองเรือนเลย เมื่อไม่อาจทนคำรบเร้าของบิดามารดาได้ ปิปผลิมานพจึงได้นำทองคำมาปั้นเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุด ประดับกายด้วยเครื่องอาภรณ์สวยงาม แล้วบอกแก่มารดาว่า หากไม่ได้หญิงที่มีความงามดังรูปทองคำนี้ ตนก็จะไม่ขอแต่งงาน บิดามารดาของท่าน จึงใช้ให้พราหมณ์8 คนนำรูปทองคำเที่ยวตระเวนไปทั่วแผ่นดิน เพื่อตามหาหญิงที่มีลักษณะเช่นเดียวกับรูปปั้นนี้ พราหมณ์ทั้งหมดพากันเที่ยวเสาะหาเรื่อยมา กระทั่งมาถึงเมืองสาคละ แคว้นมัททะ ณ เมืองนี้เองได้มีสตรีคนหนึ่งเป็นหญิงสาวที่สวยงามมาก มีนามว่า ภัททกาปิลานี นางเป็นธิดาของพราหมณ์โกสิยะ นางเป็นหญิงมีบุญที่มีลักษณะพิเศษ คือ มีผิวพรรณที่ละเอียดอ่อนดังทองคำ มีรัศมีเปล่งประกายออกไปรอบกายตลอดเวลา เมื่อนั่งอยู่ในห้องมืดกว้าง12 ศอก ก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในห้องนั้นได้ด้วยแสงแห่งรัศมีกายของนาง ก็ด้วยเหตุที่ในอดีตนางเคยเอาฝุ่นหอมขัดสีบาทของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง และถวายอาหารจนเต็มบาตร พร้อมอธิษฐานว่า บาตรนี้เกิดมีแสงสุขใสฉันใด ขอให้ผิวกายของดิฉันจงมีแสงสุขใสฉันนั้นเถิด นอกจากนี้นางยังได้สร้างบุญดุจดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอีกหลายภพหลายชาติ ด้วยบุญทั้งหมด จึงทำให้นางมีรัศมีกายแผ่ไปโดยรอบถึง12 ศอก ฝ่ายพราหมณ์ทั้งหมดได้นำรูปทองคำมาตั้งไว้ที่ท่าน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งคนสัญจรไปมา แล้วนั่งพักรออยู่ ครั้งนั้นเองพี่เลี้ยงของนางภัททกาปิลานีได้มาเห็นรูปปั้นทองคำที่พวกพราหมณ์นำมาแล้ว ก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นนางภัททกาปิลานี จึงเข้าไปตี พร้อมกับกล่าวว่า แน่แม่หัวดื้อ แอบหนีมาเที่ยวเล่นอยู่ในที่นี้ทำไม ครั้นมือกระทบรูปปั้นนางก็รู้ว่านี่มิใช่ธิดาของเจ้านายตนเป็นเพียงรูปปั้นเท่านั้น เหล่าพราหมณ์สังเกตเห็นเช่นนั้นก็สงสัยจึงถามนางว่า ธิดาของเจ้านายท่าน มีลักษณะเหมือนรูปปั้นนี้หรือ นางจึงตอบว่า เจ้านายของข้างามยิ่งกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าทีเดียว เมื่อเหล่าพราหมณ์ได้ยินดังนั้นแล้วจึงนำเครื่องบูชาและรูปทองคำมายังเรือนของพราหมณ์โกสิยะ แล้วแจ้งให้ทราบเหตุแห่งการมาของพวกตน ฝ่ายพราหมณ์โกสิยะครั้นทราบเหตุที่พวกพราหมณ์มาแล้ว ก็พิจารณาเห็นว่า ตระกูลของกัสสปะ และตระกูลของเรามีฐานะเสมอกัน จึงตัดสินใจยกธิดาของตนให้ เหล่าพราหมณ์จึงนำข่าวมงคลนี้มาแจ้งแก่กบิลพราหมณ์ เนื่องจากปิปผลิมานพไม่ปรารถนาที่จะแต่งงาน จึงได้ส่งหนังสือลับให้คนรับใช้ ส่งไปให้นางภัททกาปิลานี โดยมีข้อความว่า เราประสงค์จักออกบวช ไม่ต้องการครองเรือน ขอให้เธอจงหาคู่ครองใหม่เถิด ฝ่ายนางภัททกาปิลานีก็เช่นกัน นางไม่ปรารถนาที่จะครองเรือน นางจึงได้เขียนหนังสือลับส่งไปหาปิปผลิมานพเช่นกัน มีความว่า เราไม่ปรารถนาจะครองเรือน แต่ปรารถนาออกบวช ขอให้ท่านจงเลือกคู่ครองที่เหมาะสมกับตนเองเถิด แล้วส่งคนให้นำไปมอบให้ปิปผลิมานพ แต่ถ้าว่าคนถือหนังสือของทั้งสองฝ่ายได้มาพบกันในระหว่างทาง จึงรู้ว่าเจ้านายของตนได้ทำการส่งจดหมายให้กับเจ้านายของอีกฝ่ายหนึ่ง จึงพากันอ่านจดหมายนั้น เมื่อทราบข้อความในจดหมายทั้งสองฉบับแล้ว ต่างก็ทำลายจดหมายเก่าทิ้ง แล้วเขียนข้อความใหม่ว่า เรายินดีจะแต่งงานด้วยกับท่าน แล้วจึงส่งไปให้คนทั้งสองตามเดิม ในที่สุดทั้งคู่จึงต้องแต่งงานกัน โดยนางภัททกาปิลานีได้ย้ายมาอยู่บ้านของปิปผลิมานพ เมื่อปิปผลิมานพและภัททกาปิลานี ต่างฝ่ายต่างไม่ปรารถนาจะครองเรือนเลยนั้น แต่แล้วก็จำต้องแต่งงานกันอย่างจำยอม เมื่อเป็นเช่นนี้ ทั้งสองจะอยู่ร่วมกันอย่างไร และปิปผลิมานพจะได้ออกบวชหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านได้ติดตามในตอนต่อไป